คุณเอกคะเรื่องกรณีของสีกากอล์ฟก็มีเรื่องกรณีว่าการพระสงฆ์ทำผิดพระธรรมวินัยบ้างละผิดเรื่องของเส้นการเงินบ้างละหลายคนนะคะโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีกรณีแบบนี้แล้วเนี่ยพระรูปที่ทำผิดเนี่ยสึกออกไป
อือหือ อืม
ลาสิกขาออกไป
ครับ
พ้นผิดเลยหรือไม่จะมีความผิดใดๆทางกฎหมายเข้ามาใช้ในกรณีนี้ได้หรือไม่
อืม ก็อย่างที่เราพอจะทราบกันว่ากฎหมายตรงๆเนี่ยไม่มีแต่ว่าทางสำนักพุทธนะฮะตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีมติร่วมกันแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขซึ่งมีร่างพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนานะที่มีอยู่รายละเอียดก็ชัดเจนครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะผลักดันเรื่องนั้นเนี่ยให้กลายเป็นกฎหมายแล้วก็บังคับใช้ต่อไป
นั่นคือในกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
อันนั้นคือดำเนินการอยู่แน่นอนจะต้องมีการแก้แต่ว่า
ดำเนินการอยู่แต่ตอนนี้
ระหว่างที่กำลังรอกฎหมายนี้อยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมหาเถรสมาคมประชุมกันเมื่อวานนี้เคาะออกมาแล้วครับเป็นมติของมหาเถรสมาคมระหว่างนี้
ค่ะ
ใช้มาตรา 157 ครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กฎหมายอาญาครับมาตรา 157 เอามาใช้กับคดีพระสงฆ์ที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงพัวพันกับสีกากอล์ฟในขณะนี้ซึ่งมาตรา 157 เนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีการลงโทษผู้กระทำความผิดนะจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ทีนี้ต้องดูหลังจากนี้ครับหลังจากเคาะแล้วว่าใช้มาตรา 157 แต่จะใช้ในรูปแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวอันนี้ต้องติดตามรายละเอียดหลังจากนี้กันต่อไปครับ
ค่ะส่วนตอนนี้ก็มีการเรียกนะคะพระสงฆ์ที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยรูปต่างๆที่ยังหาตัวไม่เจอบ้างละไม่รู้สถานะบ้างละให้เข้าพบนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าเข้าพบเนี่ยที่เรียกว่าเป็นต้นสังกัดแล้วก็ไปรายงานหรือให้ข้อมูลคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกในกรณีของสีกากอล์ฟนี้ค่ะ
อืม อือหือ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน